ย้อนด้วยความเป็นห่วงเป็นใยของการนำภาครัฐและองค์การพุทธศาสนาสัมพันธ์ลาวเมืองไซภูทอง จึงได้ลงมอบเครื่องช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ให้ครอบครัวที่ถูกผลกระทบไฟไหม้เฮือนท้าวคำประชาชนบ้านขัวดำ คุ้มคำสว่างเมืองไซภูทอง แขวงสะหวันนะเขต ซึ่งวางบ่โดนมานี้ทั้งของการแรงงานสวัสดิการสังคมเมืองไซภูทอง สมทบกับห้องการปกครองเมือง และพระสงฆ์มีญาฐานทองดำจันทวงศ์รองประธานองค์การพุทธศาสนาสัมพันธ์ลาวแขวงสะหวันนะเขต ประธานองค์การพุทธศาสนาสัมพันธ์ลาวเมือง มีท่านภูสวรรค์เทพศรีทา รองเจ้าเมืองไซภูทอง ท่านนางบุญโฮมนันทวงศ์หัวหน้าห้องการแรงงานสวัสดิการสังคมเมือง ลงมอบเครื่องบรรเทาทุกข์ให้ครอบครัวที่ได้รับผลกระทบสำหรับเครื่องที่นำมามอบครั้งนี้ การนำเมืองก็คือคณะกรรมการคุ้มครองภัยพิบัติขั้นเมือง มอบข้าวสารเหนียวห้าสิบกิโลกรัม เครื่องนุ่งห่มมูลค่าห้าแสนกีบ พร้อมด้วยเงินสดหนึ่งล้านกีบ พร้อมนี้ก็มีอำนาจการปกครองบ้านโพนธาตุวัดเจติยาราม ได้มอบข้าวสารเหนียวห้าสิบกิโลกรัมและเงินสดหนึ่งล้านกีบ องค์การพุทธศาสนาสัมพันธ์ลาวเมือง โดยญาฐานทองดำจันทวงศ์และพระอาจารย์แสงสว่างอินศรีนา ได้มอบหมอนยี่สิบแปดหน่วยผ้าห่มสิบสี่ผืน สาดสิบสามผืน กระโตกห้าใบ สามสิบอัน และเครื่องนุ่งห่มพร้อมเงินสดหนึ่งล้านห้าแสนสามสิบพันกีบ ท่านนางบุญทวีเดชวงศาคณะผัก ผู้ซี้นำกลุ่มบ้านที่ห้าได้มอบเงินช่วยเหลือหนึ่งล้านกีบ รวมมูลค่าทั้งหมดสี่ล้านห้าแสนสามสิบพันกีบ ท่านผู้สวรรค์เทพศรีทาห้องเจ้าเมืองก็ได้แสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์อันบ่เพึงปรารถนาที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ พร้อมทั้งเรียกร้องให้ครอบครัวผู้ถือเคราะห์ร้ายจงมีสติสืบต่อสร้างเศรษฐกิจครอบครัวให้มีความเข้มแข็ง เรียกร้องอำนาจการปกครองบ้านพ่อแม่ประชาชนจงมีความสามัคคีอุ้มชูช่วยเหลือซึ่งกันและกันเพื่อเฮ็ดให้ครอบครัวที่ได้รับผลกระทบกลับมาใช้ชีวิตแบบปกติได้โดยไว